สวัสดีค่ะ หมอฝนนะคะ แพทย์หญิงรมิดาเกษมสมพรค่ะ เป็นแพทย์ปลูกผมประจำ BLS Hair Center ค่ะ หลักๆเลยนะคะหนึ่งก็คือตรงไปตรงมาต้องจริงใจกับคนไข้ ยึดความเข้าใจในความต้องการของคนไข้เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญ นอกจากผลลัพธ์ที่ต้องดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละท่านแล้ว คือต้องดูเป็นธรรมชาติ ต้องมีความปลอดภัย ทั้งระยะสั้นและระยะยาว หนึ่งเลยนะคะ หมอจะยึดหลักการแพทย์ก่อน ความรู้ที่ถูกต้อง การที่เรามีความรู้ทางการแพทย์ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้การรักษาปลอดภัย เวลามีคนไข้คนหนึ่งที่มีปัญหาเดินมาหาหมอ หมอต้องดูก่อนว่าคนไข้ใน background เป็นยังไง อายุเท่าไหร่ เพศอะไร มีโรคประจำตัวอะไรไหม เอาปัจจัยทั้งหมดเนี้ยค่ะมารวมกันแล้ววิเคราะห์เป็นแผนการรักษากับคนไข้ 2 คือทำความเข้าใจกับคนไข้ก่อนว่าคนไข้เนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร บางคนอยากได้ shape แบบนี้ บางคนอยากได้อีกแบบหนึ่งเราก็จะนำความเข้าใจความต้องการของคนไข้เนี่ยค่ะมาผสมผสานกับการแพทย์ที่ถูกต้องเพื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ค่ะ นิยามคำว่าความสวยสำหรับหมอนะคะ ก็คือการค้นหาให้เจอว่าตัวเองเหมาะกับอะไร ไม่ต้องเป็นเหมือนคนอื่น เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มั่นใจสุดๆ รู้สึกสบายใจสุดๆ การปลูกผมให้สวยอะค่ะ ก็คือการปลูกผมที่ดูเป็นธรรมชาติที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละราย เราไม่สามารถทำเหมือนกันทุกคนได้ ก็คือต้องเหมาะสมที่สุดทำให้คนไข้มั่นใจที่สุดค่ะ